สวัสดีครับ
นี่เป็นเสียงเครื่อง หนึ่งจุดเก้านะครับ
คลิปนี้
Power
เรามาดู Mitsubishi Triton GLS Plus สองจุดห้า ปี หนึ่งสอง รถกระบะแคปนะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้าง รถประวัติดีครับ ไม่เคยชน ไม่เคยจมน้ำ รถได้เดิมๆทั้งคันครับ ภายในห้องเครื่องครับสวยๆครับ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้ม น็อตฝากระโปรงแทบไม่ขยับครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภายในห้องโดยสารสวยครับ เบาะเป็นเบาะหนัง แผงประตูแผงคอนโซลสวยๆ เบาะไม่ขาด แอร์เย็น เครื่องเสียงมีพร้อมฟัง มี liner มาด้วยนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจผ่อนนะครับ สามารถผ่อนได้ ออกรถ ห้าพัน ผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าๆนะครับ เป็นเอาไปไว้ใช้ทำกินใช้หาเงินนะครับ ผ่อนเบาๆ หรือว่าใครต้องการรถขับกลับบ้านปีใหม่ครับ ก็สนใจก็ทักไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ